ดูนะ ข้อนี้ก็ ทำไปได้เลยนะ ไม่ต้องรอ y prime ก็คือหาอนุพันธ์อันดับหนึ่งนะ d นะ by dx ของ สาม x กำลังสี่ลบ สอง x กำลังสามบวก หก x อ่า เราก็จะได้ สามคูณ สี่ x กำลัง สี่ลบหนึ่ง ลบกับ สองคูณ สาม x กำลังสามลบหนึ่ง บวก นะหก นะ x กำลังหนึ่งลบหนึ่งนะ ก็จะได้ สาม สี่ สิบสอง x กำลังสามลบ หก x กำลังสองบวก หกนะ หนึ่งลบหนึ่งนะได้ศูนย์ x กำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งนะ ต่อไปอนุพันธ์อันดับสอง นะ y prime prime เท่ากับ d นะ by dx ของ สิบสอง x กำลังสามลบ หก x กำลังสองบวกหก นะก็จะเท่ากับ คราวนี้ คิดลัดในใจนิดหนึ่งนะ สาม สามสิบสองเป็นสามสิบหก
สิบหก
สามสิบหก x กำลังสองนะ ลบกับหก สอง สิบสอง x กำลังหนึ่ง
หนึ่ง
อ่า ดิฟ ค่าคงที่หกก็เป็นศูนย์นะ
ศูนย์
เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สามสิบหก x กำลังสองลบ
ลบ
สิบสอง x นั่นเองนะ
สิบสองเอ็กซ์
อันนี้ก็ถ้าดิฟเป็นก็จบนะ ก็คือดิฟไปเรื่อยๆนะ อนุพันธ์อันดับสูงคือ อยากได้อนุพันธ์อันดับที่เท่าไหร่ก็เอาอนุพันธ์อันดับก่อนหน้านี้มาดิฟต่อนะ